สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันที่เก่าครับกับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดที่เก่าพี่น้อง ครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดว่าวไปย้อนพี่น้อง <laughs> คือเก่าเช่นเคยครับเพราะว่าว่าวช่วงนี้ ลมอาจสิบ่แรงครับเพราะว่า ลมไปแล้ว ครับลมมันเล่นมาบ่เป็นหัวพี่น้องแต่ว่ามันบ่ได้มาเป็นแบบ ประมาณว่าเงี้ยๆไหมครับในเดี๋ยวสิเฮ็ดว่าวน้อยไปย้อนพี่น้องครับ ครับสิเอาสี อย่างสีเหลืองเลยพี่น้อง ใส่เลย เดี๋ยวเรามาเฮ็ดติดกระดาษกันครับเดี๋ยวมาทดลองไปย้อนกันว่ามันจะขึ้นบ่ ไปลุยติดกระดาษกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่เก่า เพื่อนๆครับไปลุย เสร็จเรียบร้อยครับ ติดกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวต้องเอาไปย้อนกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นแล้วก็เฮ็ดหางเส้นนี้ครับหางคุ้มเส้นนี้ สองหาง เดี๋ยวเราไปแล่นนำกันเลยพี่น้องวันนี้ ไปครับเจอกันอยู่พุ่นเลยพี่น้อง ทงนาเขาพุ่นล่ะ เดี๋ยวแดดร้อนๆครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พุ่นเลยครับผม ไปฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe กันที่เก่าพี่น้องไป อ๋อคือน้อยมาเบิ่งบ่าวน้อยๆเฮานี่เฮ็ดไม้พี่น้องว่าสิขึ้นบ่ขึ้นครับผมหลังจากที่เฮาติดเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาลองมาปล่อยกันครับ ไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจังไดครับผม อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะงัดเดี๋ยว เอางัดไป โอ้โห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  เออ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  เออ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  เฮ้ยเฮ้ย งัดลมแรงเปล่า ทำยังไงอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
มันลมแรงเกินอ่ะ มันสายด้วย มันจะถักจริงจริงจริงมันพอดีแล้วนะ
รอลมก่อน รอลมก่อน
เฮ้ยว่าวซิ่ง
เอ๊ะ
ว่าวซิ่ง ซิ่งขาลงหรือเปล่า
เอาหาวิ่งดิ วิ่งว่าว ลมไปทางไหนว่าวเนี่ย เนี่ยลมไปทางนี้แล้วนี่ เนี่ยดูมันเปลี่ยนทิศแล้วเนี่ย เนี่ย ลมเปลี่ยนทิศแล้วพี่น้อง ลมเปลี่ยนทิศแล้ว
ว่าวซิ่งแล้ว
ฮะ
มันซิ่งแล้วนั่น
ลมเปลี่ยนทิศแล้วดิ
เดี๋ยวหาไปข้างหลัง
<laughs> เริ่มเปลี่ยนทิศแล้วดิ น้องฮาร์ดไม่ต้องอันนี้มากนะ มันเบาหางอยู่มั้งเนี่ย น่าเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบาหางอยู่ ฝนตกแล้วพี่น้องนี่ ตาย ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว เอ้ย เอ้ยวิ่ง วิ่ง <laughs> เออถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้องคือว่าขึ้นดีครับ ครับขึ้นดี ขึ้นดีครับแต่ว่าลมบ่มีพี่น้อง ลมบ่มี ลมไม่มีลมไม่มี น้องฮาร์ดวิ่งมาทางนี้สิ วิ่งกลับมาดิ น้องฮาร์ดวิ่งกลับมา โอ้ยฝนตกพี่น้องฝนตกเข้ามาได้ครับน้ำเต็มเลย ที่นี่ฝนตกเลย กำลังย้อนบาวอยู่ฝนตกพี่น้อง กำลังย้อนอยู่ฝนตกกูนกแต่แว่ อ่องตัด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 โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีเลยครับ ช่วงนี้บรรยากาศสุดยอดเลย อากาศเย็นๆ น้องฮาร์ดขึ้นได้ยินเสียงแอกมันไหม
ได้ยิน
<laughs> อ่า มาวิ่ง ฮาร์ดต้องวิ่งเร็วมันไม่มีลม
ปล่อยสายยาวๆเลยไหม
ได้
ก็เผื่อ ต้นไม้ต้นไม้สูงๆยังไม่ขยับเลย
ลมตอนนี้ฝนตกเศร้าไหมพี่น้องลมบ่ใครมีเลยครับ ลมอยู่บ่ใครมีเลย พอแล้ว วิ่งเร็วๆนะไป ไปโอ้พี่น้องโอ้ยน้องฮัทนี่ <laughs> มันมีลมพี่น้อง มันมีลมครับ โอ้ครับมันมีลมถือว่าขึ้นใส่ได้คือเก่าครับพี่น้องนี่ครับ ถือว่าใส่ได้โอเคเลยครับ ไม่มีลมไม่มีลม นี่ครับขึ้นดีเสียงแอกกระดังดีดีเลยแวกแวกแวกครับพี่น้องครับเสาเลียนกระลงแล้วพี่น้อง เสาเลียนกระลงแล้ว <laughs> เสาเลียนกระลงแล้วเสาเลียนกระลง พอแล้วนะครับ สรุปแล้วโอเคพี่น้องขึ้นครับ สรุปแล้วก็คือ ขึ้นครับขึ้นอยู่บ้าหน่อยเขามาเฮ็ด เนี่ย <laughs> ขึ้นครับแต่ว่ามันช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวบ้าใหญ่ๆมาเรียนนี่สิบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่า หน้านี่มันมันหน้าลมแล้วพี่น้องหน้ามันเป็นลมมาเป็นทีละก้อน ครับพอดี เฮ็ดว่าวไหมว่าวเล็กเฮ็ดไหมพี่น้องเลยเอาไม้ ทดสอบให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าอันมี ถ้ามีลมมันสิดีกว่านี้อยู่ลมบ่มีก็เอามาวิ่งเบิ่งครับ ถือว่าโอเคเลยครับผม ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่สุดยอด เยี่ยมมากครับ น้องฮาร์ดเก็บเลย ไอ้ไอ้ตัดตรงนั้นเลย น้องฮาร์ดแก้เชือกตรงว่าวเลย แก้แล้วเอาว่าวมา แล้วก็ดึงเชือกไอ้นั้นมา เนี่ย แก้มันมีส้นอยู่ เชือกกันนะ นี่พี่น้อง ถือว่าโอเคเลยครับนี่ครับ ใช้ได้เลยครับผมนี่ ใช้ได้ครับเจ้าเลยครับผม แล่นแต่ว่ามันบ่มีลมเนาะต้องในแล่นเอาน้องฮาร์ดแล่นจนดังเหียนมา <laughs> นี่น้องฮาร์ดแล่นจนดังเหียน <laughs> ครับจังไดก็ฝากติดตามทั้งช่องเฮาเนาะคือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์กันคือเก่าครับ ครับ แล้วคลิปนี้ก็เอาว่ามาวิ่งร้องเมืองพี่น้องเพราะว่าช่วงมาเมื่อกี้นี่ฝนตกไหม ฝนตกแล้วได้ได้หยุด แล้วก็ได้เอาออกมาวิ่งให้พี่น้องเมืองใหม่ครับแต่ว่าก็ขึ้นดีอยู่พี่น้อง พูดอะเสียงแอกมันน่ะ เสียงแอกดังดีดีเลย <laughs> เสียงแอก นะครับแล้วเจอกันไหมพี่นะนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ทั้งช่องของคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องขอบคุณมากมายครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ